ครับ ครับกับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ผมจะพามาใส่หนูครับ อันนี้ก็ทุ่งนานะครับ อันนี้ผมเห็นทางมันเดินแล้วครับ อันนี้ก็บ่วง เก้าอันครับใส่ไม่เยอะครับยังไม่ได้ทำเลยครับ ทำนิดเดียว ครับมาเริ่มใส่กันเลยครับ นี่ครับทุกคน เห็นรูหนูไหมครับเนี่ยรูหนู เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับอันนี้ก็ไม้ใหม่นะครับ ไม้นี้ก็รูใหม่ๆครับ ซึ่งไม้นั้น ผมใส่สองหลังครับ อันนี้ผมก็หาที่ใส่ก่อนนะครับ ทางตรงนี้ไม่ค่อยสวยเลยครับ ครับเดี๋ยวพอใส่เสร็จจะพามาดูครับ นี่ครับทุกคนใส่อีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้ครับทางมันจะเดินออกมาจากรูเลยครับ นี่ครับทำไม้ไว้เรียบร้อยครับ หาใส่เพิ่มอีกนะครับนี่ครับทุกคน ตรงนี้รูสวยมากเลยครับ ผมจะพามาดูครับนี่ นี่ครับ ทางนี้น่าจะเดินดีครับ ตรงสระน้ำครับ ครับทุกคนผมใส่ก่อนนะครับ นี่ครับทุกคน ใส่เสร็จอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับทุกคน การใส่ไม่ยากครับ หาจุดทางที่แคบที่สุดครับ แล้วก็ใส่มาเลยครับ ครับทุกคน พามาใส่อีกเนาะ ตรงนี้ก็สวยครับนี่นี่นี่ พามาดู นะครับ ทาง รอยใหม่ๆทั้งนั้นเลย ใส่ตรงนี้เลย จัดไปเลยครับ นี่ครับทุกคนเรียบร้อยอีกหนึ่งจุดครับ นี่ครับ คืนนี้เราต้องมาดูซะแล้วครับ ว่าจะหมานหรือไม่หมานครับ ครับเดินหาต่อครับ ครับทุกคน ผมก็ใส่หมดทั้ง เก้าอันแล้วนะครับ เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นด้วยกันนะครับ ครับคืนนี้มาลุ้นกันเลย ครับทุกคน คืนนี้เราก็ได้ตัวหนึ่งแล้วครับมันหมานครับนี่ ตัวใหญ่ด้วยครับนี้ทุกคน ครับ หมานแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวจับก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะหนีก่อน ครับ โหตัวใหญ่มากครับ ตัวเมียด้วยครับ ใหญ่มากครับทุกคนดูดิหมานนะครับวันนี้ เราจะให้ดูจะชัดครับ แป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่ครับ มันใหญ่มาก นี่ครับทุกคน คืนนี้ก็หมานหนึ่งตัวครับ <coughs> ก็จะกลับบ้านนอนแล้วครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุ้นกันต่อนะครับ นี่ครับ ผมจะวัดให้ทุกคนดูนะครับ ว่าตัวใหญ่ขนาดไหนครับ นี่ครับ ฝ่ามือครับ ไม่สุดเลยครับดูสิทั้งใหญ่ทั้งยาวครับเนี่ย ตัวเมียครับ ครับ พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นด้วยกันใหม่ครับทุกคน คืนนี้ก็กลับไปนอนครับ หนาวครับ ไปเลย